เตรียมปูนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะ ไปแล้วนะ เตรียมปูนาไปนี่นะครับ ปูนาไปไหนแม่อุไร
ไปชุมพรกันจ้า
ไปเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ชุมพรนะคะ
ปู เราจะไปเปิดฟาร์มที่ชุมพรนะตอนนี้เราเตรียมปูนากันไปนะ
อาบน้ำให้ปูนาก่อนนะคะ
ครับจัดเตรียมปูนานะครับ400 คู่นะ เตรียมไปที่ชุมพรกันนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้นะ อยากเลี้ยงปูนาอยากได้ความรู้นะครับ ไปเจอกันได้นะครับ ที่ชวธรฟาร์มปูนา อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากเลี้ยงปูนานะครับ อยากได้ความรู้นะครับ เราจะมีการสอนนะเรื่องการเลี้ยงปูนานะครับ ที่ชวธรฟาร์มปูนาอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชุมพร ใครว่างใครสะดวกนะครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ ไปทักทายกันได้นะครับ ใครสนใจนะครับที่อยากจะไปนะครับ จิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวเราส่งพิกัดให้นะครับ